สวัสดีครับ พบกับรายการ ไอ ที News รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสาร ไอ ที ทุกวันอาทิตย์อีกเช่นเคยนะครับ กับผมมีนดิศรเสนามนตรีครับ สำหรับ iPhone เจ็ด ที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับ ก็เป็นที่ถกเถียงกันของผู้บริโภคอย่างเราๆ ที่ Apple ได้ตัดช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรออกไปนะครับทำให้หลายๆคนคิดว่าอาจจะเป็นปัญหาในการฟังเพลงไปพร้อมกับชาร์จแบตไปด้วย ทาง Belkin ผู้ผลิตของสารพัดอย่างในวงการ ไอ ที จึงได้เปิดตัวสายแปลงใหม่นะครับที่จะมาแก้ปัญหานี้ครับ iPhone เจ็ด ได้ทำการถอดพอร์ตหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร ที่เป็นสายมาตรฐานสำหรับมือถือทุกรุ่นออกไป ทำให้ผู้ที่ต้องการเสียบหูฟังกับมือถือ จะต้องเสียบผ่านพอร์ต Lightning ซึ่งเมื่อเสียบแล้วจะไม่สามารถชาร์จไฟได้ ทาง Belkin ก็เลยถือโอกาสนี้เปิดตัวสินค้าใหม่ สาย Lightning รุ่น Belkin Charge Rockstar จะเห็นได้ว่าตัวแปลงนี้จะมีพอร์ต Lightning สอง พอร์ต ทำให้สามารถฟังเพลงผ่านหูฟังแบบ EarPod แบบใหม่ ที่เป็นหัว Lightning และยังชาร์จแบตไปพร้อมกันได้นะครับส่วนใครที่อยากใช้หูฟังเป็นพอร์ต สามจุดห้า ก็จะต้องเสียบหัวแปลงเพิ่มอีกหนึ่งตัวนั่นเองครับ สำหรับตัวหัวแปลงนี้ทาง Belkin ระบุว่าจะวางจำหน่ายในราคา สี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท แต่ว่ายังไม่กำหนดวันวางจำหน่ายต้องรอติดตามกันอีกทีหนึ่งครับ ยังอยู่กันที่ข่าวของ Apple นะครับ จากการที่ Apple ได้เปิดตัว iPhone เจ็ด รุ่นล่าสุด ก็ได้มีการถอด iPhone หก ออกจากหน้าเว็บนะครับ โดยล่าสุดก็มีคนตาดีนะครับ เห็นว่า Apple ได้ถอด iPad รุ่น สิบหก กิกออกจากหน้าเว็บด้วยเช่นกันครับ นับจากนี้เป็นต้นไป Apple จะมีรุ่นความจุต่ำสุด สามสิบสอง กิกนะครับ ทั้ง iPad และ iPhone ยกเว้น iPhone เอส อี ไว้รุ่นเดียวที่ยังมีความจุต่ำสุดที่ สิบหก กิก โดยลดราคารุ่น สามสิบสอง กิกลงมาเท่ากับราคารุ่น สิบหก กิกก่อนหน้านี้นะครับและบางรุ่นก็ถูกถอดความจุระดับ สอง ออกไป เช่น iPad Air สอง และ iPad mini สี่ ขนาด หกสิบสี่ กิกถูกถอดออกไปและกลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกแทน และบางรุ่นก็ลดราคาอย่างเดียวครับ ใครที่กำลังเล็งๆ iPad และ iPhone ที่ไม่ใช่ iPhone เจ็ด รุ่นล่าสุดอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็มีการปรับลดราคาอยู่หลายรุ่นเลยทีเดียว ใครที่กำลังอยากจะซื้อ iPhone หรือว่า iPad นั้นช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่น่าซื้อครับ BlackBerry และ Samsung ได้กลายเป็นผู้ผลิตแท็บเล็ตรุ่นพิเศษให้กับรัฐบาลเยอรมนีนะครับ โดยจะต่อยอดจาก Galaxy Tab เอส สอง มาต่อยอดด้านความปลอดภัยบนซอฟต์แวร์ การันตีป้องกันการโจรกรรมข้อมูลจากสายลับครับ Samsung Galaxy Tab เอส สอง ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ ไอ ที ที่ดี ประสิทธิภาพครบเครื่องและระบบปฏิบัติการที่ใช้เป็น Android แต่เสริมความแข็งแกร่งด้าน ไอ ที ด้วย Samsung Knox สายผลิตภัณฑ์ซอฟต์แวร์ด้านความปลอดภัยของ Samsung ที่ได้รับการการันตีจากบริษัทวิเคราะห์ด้านความปลอดภัยทั่วโลกว่าดีจริง สำหรับ Samsung Galaxy Tab เอส สอง รุ่นพิเศษนี้จะมีอุปกรณ์เสริมอย่าง Security Card และตัวเข้ารหัสซอฟต์แวร์ ใบรับรองดิจิทัลและอื่นๆอีกมากมายจาก BlackBerry เพื่อทำให้ระบบปลอดภัยจากการโจรกรรมข้อมูลนั่นเองครับ นี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ สอง บริษัทร่วมมือกัน เมื่อปีที่แล้ว Samsung BlackBerry แล้วก็ ไอ บี เอ็ม ได้ร่วมกันพัฒนา Samsung Galaxy Tab เอส สิบจุดห้า รุ่นพิเศษ ที่มีความปลอดภัยสูงนะครับ โดยมีราคาสูงถึง สองพันสามร้อยแปดสิบ ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ แปดหมื่นสามพัน บาทเลยทีเดียว ส่วน Samsung Galaxy Tab เอส สอง รุ่นใหม่นี้จะขายให้กับรัฐบาลเยอรมนีเท่าไหร่นั้นยังไม่เป็นที่เปิดเผยครับ ทางด้านของ Qualcomm ก็ได้มีการเปิดตัวชิปประมวลผลรุ่นใหม่นะครับ อย่าง Snapdragon หกห้าสาม สำหรับตลาดระดับกลาง ซึ่งจะเป็นทายาทต่อเนื่องจาก Snapdragon หกห้าสอง Octa Core นั่นเองครับ แม้ว่า Snapdragon หกห้าสาม จะยังเป็น Octa Core เหมือนเดิม แต่คลัสเตอร์ภายในจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ โดยใช้ Cortex เอ เจ็ดสิบสาม จำนวน สี่ คอร์ และ Cortex เอ ห้าสิบสาม จำนวน สี่ คอร์ ส่วนหน่วยประมวลผลกราฟิกจะเป็น Adreno ห้าหนึ่งห้า สำหรับความสามารถในการเชื่อมต่อไร้สายของ Snapdragon หกห้าสาม จะรองรับ แอล ที อี Cat เก้า Bluetooth สี่จุดหนึ่ง Wi-Fi แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง เอ ซี แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ RAM และ Dual ไอ เอส พี ครับ แม้ว่าเราจะยังไม่ค่อยเห็นมือถือในซีรีส์ Snapdragon หกห้าสอง เท่าไหร่นะครับ แต่การอัปเกรดมาเป็น หกห้าสาม นี้ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควร เพราะว่าได้มีการอัปเกรดการเชื่อมต่อไร้สาย แล้วก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงสถาปัตยกรรมชิปประมวลผลอีกด้วยครับ ก่อนหน้านี้ทาง Google ได้ออกมาสัญญานะครับว่าโปรเจกต์มือถือประกอบร่าง หรือว่าโปรเจกต์ ARA นั้นจะมีการออกรุ่นแรกสำหรับนักพัฒนามาเร็วๆนี้ แต่ล่าสุดทาง Google ก็ออกมายืนยันข่าวลือนะครับว่าโปรเจกต์ ARA หรือว่ามือถือประกอบร่างนี้ถูกยุบแผนไปแล้วครับ ใครที่ติดตามข่าวของมือถือโปรเจกต์ ARA ก็คงต้องอกหักไปตามๆกันนะครับ เพราะว่าโฆษกของ Google ได้ตอบกลับไปยัง VentureBeat ว่าโทรศัพท์โปรเจกต์ ARA จะไม่ได้ออกมาสู่ตลาดแล้ว แม้จะใช้เวลาพัฒนามากกว่า สาม ปีก็ตาม โดยการตัดสินใจนั้นเป็นของอดีต ซี อี โอ ของ Motorola ที่ Google ได้ดึงตัวกลับมานะครับ ดูแลแผนพัฒนาเทคโนโลยีเฉพาะเมื่อกลางปีที่ผ่านมาครับ แม้ว่านี่จะเป็นข่าวร้ายที่หลายๆคนไม่อยากจะได้ยินนะครับ แต่ว่าในข่าวร้ายก็ยังมีข่าวดีอยู่บ้าง เพราะว่าทาง Google อาจจะมีการปล่อยลายเส้นให้บริษัทอื่นนำไปสานต่อโปรเจกต์มือถือประกอบร่างนี้ต่อไปในอนาคต แต่อาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้นะครับ ยู เอส บี Type C เป็นพอร์ตแห่งโลกอนาคต ที่สามารถถ่ายโอนไฟล์ความเร็วสูง และยังสามารถจ่ายไฟได้มากกว่าพอร์ตปัจจุบันนะครับ และล่าสุดนี้ก็จะมีสายที่จะทำให้ ยู เอส บี Type C นั้นสามารถต่อออกไปยังพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ได้ โดยไม่ต้องหาหัวแปลงอะไรให้วุ่นวายอีกต่อไปครับ หน่วยงานที่ทำหน้าที่กำกับดูแลมาตรฐานของ เอช ดี เอ็ม ไอ และ ยู เอส บี ได้ร่วมกันพัฒนาสายที่จะเชื่อมต่อข้ามกันได้ โดยคาดว่ามันจะลดความวุ่นวายในการเสียบสายเชื่อมต่อระหว่างกันในอนาคต โหมด เอช ดี เอ็ม ไอ เอ แอล ที โหมดนี้จะใช้มาตรฐาน เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งจุดสี่ บี ไม่ใช่รุ่นล่าสุดอย่าง เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดศูนย์ แต่ก็เพียงพอแล้วสำหรับการส่งข้อมูลที่หน้าจอ โฟร์ เค หรือ ทรี ดี จากมือถือออกไปสู่หน้าจอทีวีได้ แต่อาจจะไม่เพียงพอที่จะส่งข้อมูลวิดีโอประเภท โฟร์ เค เอช ดี อาร์ ไปออกหน้าจอได้ครับ สายเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C กับ เอช ดี เอ็ม ไอ ที่จะมาในอนาคตนี้ น่าจะทำให้ชีวิตของคนที่ใช้มือถือแล้วก็โน้ตบุ๊กที่ใช้พอร์ต ยู เอส บี Type C นั้นง่ายขึ้นนะครับ โดยเฉพาะคนที่นำมือถือแล้วก็โน้ตบุ๊กไปใช้งานนอกสถานที่ครับ สำหรับกิจกรรมแจกของรางวัลในสัปดาห์นี้นะครับ ทาง OverclockZone ก็ร่วมกันกับ G-View จาก Power Supply G-View รุ่น Titanium ห้าร้อย จำนวน ห้า รางวัลด้วยกันนะครับ ซึ่ง Power Supply ของ G-View นั้นก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เพราะว่าคุณภาพดีนะครับ ร้านเน็ตแทบจะทั่วประเทศไทย ก็เลือกใช้ของ G-View ด้วยเช่นกัน ใครที่สนใจนั้นก็สามารถไปร่วมเล่นกิจกรรมได้ทางแฟนเพจ Facebook ของ OverclockZone กันได้เลยครับ และในวันนี้ก็หมดเวลาของ ไอ ที News แล้วนะครับ กลับมาติดตาม ไอ ที News ได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์ ส่วนใครที่ต้องการดูบทความและรีวิวดีๆ รวมถึงดู ไอ ที News ย้อนหลัง ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอเวอร์คล็อกโซน ดอท คอม แล้วพบกันใหม่ในเทปหน้า OverclockZone สาระ ไอ ที อัปเดตที่นี่ทุกวันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ